สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ในส่วนของอบต.เทศบาล อบจ.และเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่แปดสิบสามกันนะครับ ข้อที่แปดสิบสามโจทย์ถามว่า ราชการส่วนกลางในข้อใดมีฐานะเป็นนิติบุคคล กไก่กรมขอไข่อำเภอ กควาย จังหวัดงองู คณะกรมการจังหวัด จอยจานองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้เฉลยเลยนะครับ ข้อนี้ ตอบข้อ ข้อใดเป็น ราชการส่วนกลางก็คือกรมนั่นเองนะครับกไก่ที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ โจทย์ข้อนี้ ถามว่าราชการในข้อใดมีฐานะเป็นนิติบุคคล ซึ่งกไก่เป็นราชการส่วนกลาง ขอไข่นั้นเป็นราชการส่วนภูมิภาคขอควาย เป็น ราชการส่วนภูมิภาคส่วนคณะกรมการจังหวัดนั้นก็เป็นที่ปรึกษา ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับส่วนอบจ.เป็นราชการส่วนท้องถิ่น นะครับ เฉลย ข้อนี้เฉลยกไก่นะครับ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ ข้อนี้อยู่ในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่แปด พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ส่วนที่หนึ่ง การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ในมาตราเจ็ดนะครับบัญญัติว่าให้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางดังนี้ วงเล็บหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีวงเล็บสองกระทรวงหรือทบวงซึ่ง มีฐานะเทียบเท่ากระทรวง วงเล็บสามทบวงซึ่งสังกัด สำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง วงเล็บสี่กรม ซึ่ง กรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง วรรคสองสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะ เป็นกระทรวง วรรคท้ายส่วนราชการตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามและวงเล็บสี่ มีฐานะเป็นนิติบุคคล ก็ซึ่งกรมอยู่ในวงเล็บสี่ของมาตราเจ็ดนั่นเองมีฐานะเป็นนิติบุคคลและก็กรมเป็นราชการส่วนกลางนะครับกรมก็มี กรมต่างๆที่สังกัดกระทรวงต่างๆเช่นกรมการปกครองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมที่ดินกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับข้อสอบข้อนี้ก็เคยออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเราอย่าสับสนว่า อย่างอำเภอจังหวัดเนี่ยเป็นราชการส่วนภูมิภาคนะครับโจทย์ก็จะเอามาหลอกเรานะครับ สำหรับท่านจะติดตาม ชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปก็สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์มีทั้งหมดสี่ เฟซบุ๊ก ด้วยกัน ประพันธ์ เวารัมย์ เฉยๆเป็นเฟซที่หนึ่งนะครับแล้วก็ประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สองประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สามประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สี่แล้วก็ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ช่องทาง TikTok นะครับก็ชื่อบัญชีภาษาไทยก็ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ส่วนภาษาอังกฤษ แอดประพันธ์สองห้าสองสาม แอด พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม นะครับข้อสอบชุดนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปและก็สอบคัดเลือก สายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ในส่วนที่ต้องสอบกฎหมายด้วย ก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ และ ทั้งสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น คาดว่าจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ท่านก็เตรียมตัวให้พร้อม สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ แปดสิบสาม ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ